สวัสดีครับ พบกับน้านิตคุยข่าว วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจที่อยากจะมาคุยให้ฟังครับ เป็นเรื่องของช่วงภาวะโควิดนี้ เป็นช่วงซึ่งหลายๆคนมีผลกระทบทางด้านการประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือทำมาค้าขาย มีข่าวจากออมสินแจ้งลงทะเบียนสินเชื่อเสริมพลังรากฐานนะฐานรากนะครับ รอบสุดท้ายวันนี้เปิดอีกรอบนะครับ ออมสินเปิดลงทะเบียนสินเชื่อเสริมพลังฐานรากอีกครั้งนะครับ วันนี้ตั้งแต่เวลา 5:00 น.นะครับ พร้อมเปิดสิทธิ์จนกว่าจะหมดโควต้านะครับ สืบเนื่องจากธนาคารออมสินได้ออกมาตรการนะครับ ช่วยเหลือเป็นสินเชื่อเสริมพลังฐานราก เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกค้าประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ได้ขยายเวลาให้กู้สินเชื่อเสริมพลังฐานราก เริ่มตั้งแต่เมื่อ 15 มกราคม 64 ที่ผ่านมา โดยเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อแอปพลิเคชัน MyMo อีกรอบในวันที่ 25 มกราคม 2564 ตั้งแต่เวลา 05:00 น.เป็นต้นไป หรือจนกว่าวงเงินจะหมด หลังจากปิดลงทะเบียนชั่วคราวไว้ก่อนหน้านี้ เนื่องจากมีผู้เข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้ว กรุณากดรับสิทธิ์ทำสัญญาภายในระยะเวลาที่ทางธนาคารกำหนดครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ เดี๋ยวมีข่าวดีๆต่อไปในคลิปหน้าก็จะได้มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ